ขอเชิญร่วมงานการกุศลเพื่อหารายได้สร้างอาคารอเนกประสงค์บำรุงการศึกษาและใช้ในกิจการของมัสยิดในงานทานน้ำใจสู่นูรุลฮูดาครั้งที่สองณมัสยิดนูรุลฮูดาบ้านตากแว้งขอตำบลวังตะเคียนอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดในวันอาทิตย์ที่สิบเก้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดโดยนายศักดิ์ชัยบุญมาอดีตรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครประธานพิธีฮะยีอุมัรมิตรธรรมนะประธานจัดงานเริ่มงานเวลา เก้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเวลา สิบสี่นาฬิกาฟังอาจารย์สมานอาดัมประธานคณะกรรมการอิสลามจังหวัดตราดบรรยายพิเศษหัวข้อการบริหารงานในจังหวัดตราดต่อด้วยดร.วิเชียรทรัพย์เจริญพบพี่น้องประชาชนหลังเปิดงานภาคเย็นฟังอาจารย์ยูซุฟพงศ์กวีและอาจารย์สมิธมะดาเรสในหัวข้ออิสลามกับยาเสพติดและปิดท้ายฟังอาจารย์อัชอารีเดวีเลาะวันอาทิตย์ที่สิบเก้าพฤษภาคมศกนี้เชิญร่วมงานที่มัสยิดนูรุลฮูดาบ้านตากแว้งขอเขาสมิงจังหวัดตราดอาจารย์สมานอาดัมและอิหมัมตอฮาวงประเสริฐประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์อิหมัมอิสมาแอนมิตรธรรมนะประธานอำนวยการรอต้อนรับตลอดงาน
حتى غادت أمة الإسلام في النجوم.